สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้อยู่กับเพื่อนของผมนะครับผมจะมาเกรียนเพื่อนของผมโดยการที่ผมจะไม่ออกของเลยสักชิ้นเลยนะครับต่อให้ผมได้ป่าผมก็จะไม่ออกไอเทมป่าต่อให้ผมได้ roam ผมจะไม่ออกของไอเทม roam เดี๋ยวเรามาดูว่า react ของเพื่อนของผมจะเป็นยังไงครับในวันนี้
ยิงเรียบร้อยยี่คมคม
ใช่หรอยังไม่แพ้เลยเหรอวันนี้
กูเล่นมาทั้งวันอะไม่แพ้เลยบัตรป้องกันดาวกูจะหมดอายุเน่าแล้วเนี่ย
โอ้โห
เปลี่ยนหน่อย
เอาจัด
ขยายเวลาบัตรป้องกันดาวได้หรอวะไม่รู้จบซีซั่นกูจะได้ใช้ป่ะ
โอ้โห คือแบบคุณเจอาจะไม่แพ้เลยใช่ไหมครับวันนี้
ไม่ใช่วันนี้ทั้งซีซั่นอะ
โอ้โห นี่แหละครับทีมงานกายหงิดนะครับผมไม่เสียชื่อจริงๆผม respect คุณมากเลยครับ
พูดเยอะแบบแปลกอัดคลิปเหรอ
ก็กูก็คุยกับมึงอ่ะกูก็คุยแบบนี้กับมึงปกติปะ
ไม่ปกติไอ้
ทำไมอ่ะปกติ
ไม่ปกติ
ปกติครับมึงอย่ามามั่วอ่ะแล้วถ้าไม่ปกติกูจะทำอะไรมึง
อัดคลิปไง
อัดคลิปอะไร
ไม่รู้ว่าเมื่อกี้มึงบอกแป๊บนึงเดี๋ยวมามึงไปเปิดคลิปหรือเปล่า
กูเพิ่งแบบเข้า Discord มาเล่นกับมึงได้5 นาทีแหละมึงหาว่ากูอัดคลิปแล้ว
เร็วเร็วเร็วเข้าเกมไอ้ ดาวกำลังไหล
โอเคครับอย่าแบกหวานด้วยนะครับ
ครับครับทอดมานะไม่ต้องเอา Diamond Commander มานะกูไม่เล่นนะอะไรเงี้ย
โอ้โหไอ้นี้ผม commander ดิครับพี่จ๋า
จริงปะเนี่ย
ใช่
ไอ้ริ้วล้อ
โอ้ยคนเรามันก็ต้องแบบเริ่มแบบตุดต่ำๆก่อนแล้วค่อยแบบไต่ขึ้นไปปะวะ
เร็ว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 พูดเยอะจังอ่ะ 723590
ห้องอะไรอะ กูเล่นอะไรดีวะเพื่อน
โลมไปก็ได้กูต้องแบกมึงอีกแล้วสินะ
โอ้โห โอเคครับฝากพี่เจอาแบกน้องวาหน่อยนะครับ
กูเล่น offlane แบกดูไหม
ใช่เหรอคือเล่นได้ทุกตำแหน่งเลย
เล่นป่าดีกว่าวะไม่ค่อยไว้ใจอ่ะ
อย่าไว้ใจเพื่อนวาสิครับฝากแบกน้องวาด้วยนะรักเจอานะครับ
นี่มันแปลกๆ
แปลกๆอะไรยังไม่ทำอะไรเลยเดี๋ยวกูไปเวทเพื่อนมา
เป็นอะไรอ่ะ
เวทมันให้เพื่อนกูมา
เฮ้ยแต่ทำอะไรก็ชนะเว้ยวางตอนนี้
จ้าครับผมแบบผมอยากเห็นว่าบริษัทกายหงิดอะแบบโหดแค่ไหนโชว์
นี่วางมึงดูนี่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 ดิ
ได้ไหม เย้มึงทำได้ไงวะ
มึงเห็นภาพ ที่มึงจับไม่ทันนะเมื่อกี้
เออกล้องกูจับไม่ทันเลย
เร็วไงเร็วจัด
ของจริง
ไม่ว่ามึงเอางั้นเลยเหรอ
กูเปิดเลย
เอามันสุดเลยเหรอ ว่า ว่า
คือจ้า มาทางกู
ว่า
เฮ้ยกูได้จ้า
สวยสวยสวยมึงได้ first เหรอ
เออ มันต้องกูเอ็กคิว
สวยมาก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 
มันเป็นแผนกูเว้ยกูก็เอาอ่ะจ้ากูมาแล้วเว้ย
เนี่ยสวยจัด ได้ ไปกลางก่อน
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
เอาไปฟาร์มเร็ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ฟาร์มก่อน
ได้ กูช่วยดูดเพื่อนเอ๊ะ
ได้เลย
กูเอาเวลด้วยกูเอาเวลด้วย
สี่ปั๊บอันนี้
กูช่วยฟาร์มเพื่อนกูช่วยฟาร์ม
ทำไมกูไม่สี่
มา เนี่ยมึงสี่แล้วนี่ไงมึงสี่แล้ว
ทำไมกูไม่
มึงสี่แล้วนี่ไง
ว่า
ฮะ
ไม่ออกของโลมา
กูกดออกของแล้วมันกดออกไม่ได้เป็นไรไม่รู้ เกมเป็นไรไม่รู้นะจ๊ะจ้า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 
ไอ้เหี้ย ฆ่า ฆ่ามัน
ตายกูระเบิด
ฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันแล้วทำไมมึงไม่ออกของลง
กดออกของไม่ได้เป็นไรไม่รู้
มีดาร์กดิเฮ้ยเหี้ยวาลีสัตว์
เอ้ยทำไมอาวีมันกดออกของไม่ได้วะ กูกดออกรัวๆเลยนะ
โอ้ยเหี้ยวาบักตานี้อีก
เอ้ยทำไมเกมมันมีบั๊กขนาดนี้วะกูเพิ่งรู้วะเนี่ย
ไอ้วา อุ้ยอุ้ยอัดวินอัดวินอัดวิน เออข้านี้ข้านี้ข้านี้ตัวฟรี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 
สวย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 
อ่าหิวไอ้เฮ้ย
เฮ้ยเทลเทลเทลกูมากูมากูมา กูจะ เอ้ย ตอนนั้น ตายกูฆ่าได้เพื่อนกูฆ่า3ตัวกูฆ่า3แล้วเพื่อนกูโคตรเอาอะ
สวยว่าสวยว่าสวยว่า
เอ้ยเอ้ยทำร่างวะเพื่อนทำร่างวะทำร่างวะได้อยู่นะ
ไม่มีมานา
เฮ้ยมึงช่วยกูดิโอ้โห กว่ามึงจะงัดคือมันรอผมตายก่อนแล้วมันค่อยงัดแม่งมัวแต่ตีปู
ช่วยใคร
ไอ้ลิกเตอร์
ทำไมมึงเรียกตัวเองว่าผม
เออทำไมวะ
ไอ้เหี้ยเมดแม่งก็ไม่ขึ้นไปช่วยบนแม่งยืนตีกลาง
จ้าเรากำลังทำยังไงกับสถานการณ์แบบนี้ดีเพื่อน
นี่ถือว่าจิบจิบเว้ย
เออมันเอากลาง
ยังไงเราก็ต้องแบกไอ้พวกเอ๋อนี่อยู่ละ
มันเอากลางเพื่อนมันเอากลางกูล็อกหลอนมันกูล็อกหลอนมัน
สวยสวยสวยหลอกหลอน หลอกหลอนจริงเปิดตาเหรอ
ล็อก เออมันเปิดตายกูเล่นยากแล้วทีนี้
มึงกลัวมึงขนาดนั้นเลยเหรอ ฆ่ามันดิ สวยว่ะสวยว่ะ
ตาย
สวยว่ะ
มาดิ สวย
ทีเดียว
จ้า จ้ามาแล้วกู
ตายเลยเพื่อน
โอ้โห จ้ามันควงมันควง จ้า อุ้ยจ้า
ดิปโป้โคตรแรงเลยว่ะ
เออแม่งแรงจริงแม่งแพทใหม่ไปครับ
ทำไมลิกเตอร์กูไม่ตายสัก
ไอ้ลิกเตอร์มันต้องออกตัดเลือดนะเว้ย
ใช่
กูล็อกหลอดมันกูล็อกหลอดมัน
ลิกเตอร์ตายวะน่ะ
ตาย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 อย่างนี้ตาย
สวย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 
ลิกเตอร์ลิกเตอร์ กูมา มาดิกูชัดดาว
สวยว่ะ
ไปมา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  ตายตายตาย กูไอคิวตาย
เพื่อนสวยเลยสวยเลยสวยเลย
เอ้ย
ไอ้วามึงรวยจังวะไอ้วามึงไม่ออกของอ่ะ
เอาดิมึงยิงดิมึงยิงดิ
ไปเดี๋ยว
มึงดูกู
มึงไม่ออกของอ่ะ
กูกดเอาของไม่ได้เพื่อน
ทำไมอ่ะ
กูพูดจริงๆกูกดเอาของไม่ได้เกมมันเป็นอะไรไม่รู้เหมือนเกมมันบั๊กอะ
อะไรฮะ
กูเพิ่งรู้ว่า RoV มีบั๊กแบบกดเอาของไม่ได้ด้วย
มึงไม่ปรับอะไรหรือเปล่า
กูไม่ได้ปรับกูกดรัวๆเลยเว้ย
วามึงออกของท
กูกดี่รัวๆเลยตอนนั้นแบบกดเอาของไม่ได้เนี่ยกดจริงๆเลยเนี่ยมึงดูสกอร์กูดีขนาดแบบกูไม่มีของกูยังโหดขนาดเนี้ยเพื่อน
ของรวมก็ไม่มี ได้หรอไม่เคลียร์บนแล้วนะถ้ามันยังยืนแช่เลนกันกูก็จะปล่อยป้อมมันแตกกูไม่ได้ไปเล่นสักทีเนี่ยมันยืนด้วยกันแครี่
มันเปิดตามันเปิดตามันเปิดตาเฮ้ยหมาลงล่าง
ดีแล้ว
จะสปีดบนได้ปะ ได้อยู่นะ
An ally has been defeated.
เฮ้ยหมาจะตายจ้า
โอ้ดิ พัดสองสยอง
เฮ้ยสวยลิปโป้สปีดบน
ดีแล้วไง
เราได้กลางวะเราได้กลางวะ
ได้ไม่น่าได้มามันน่าจะหลี
ได้อยู่ได้อยู่เพื่อนหมามันรีช้าหมามันรีช้า
กว่าทีมเรามันจะรู้ว่าหน้าที่ของมันคือจริงๆก็ต้องยืนเลย
สวยสวยสวยมาไม่มีอันตินะเว้ยจ้า
เอาวะ
เอ้ยมันคูดาวมาแล้วเหรอ
ที่มันขี่อยู่คืออะไรวะไอ้วะ ไอ้วะ ที่
ไอ้เหี้ย
ที่มันขี่อยู่ ที่มันขี่อยู่คืออะไรวะเพื่อน
ไอ้เหี้ย
ไอ้วะ
ไม่นึกว่าคูดาวมันจะมาไวขนาดนี้
แล้วมึงดูไอ้ตัวที่เหลือไว้กันป้อมคือไอ้สองตัวเนี้ย ไอ้สองตัวที่แม่งไม่รู้ว่าเลนแม่งอยู่ที่ไหน
อีลินมันออกคีแล้วใส่คีแล้ววะ จริงๆเราต้องมีตัดเลือดอ่ะเนี่ย
ใครออกเดียว กูไหม นาคอสออก
กูอยากจะออกให้เลยเว้ยกดเอาของไม่ได้เป็นไรไม่รู้ก็เซ็งเลย
มึงไปจัดการของโลมก่อนตอนเนี้ยไม่ต้องตัดตัว
กูกดออกไม่ได้ ไอ้ลุมมันดิลุมมันเอ้ยจ่าใจเย็นนะ
ติ๊กเตอร์แม่งรอมันรองัด10 ปี กูเข้าเทลอย่างสวยแม่งยืนรองัด ของ กูเล่นเอาตัวเองนะ อันนี้มันเล่นเป็นทีมไม่ได้ว่ะ สวยว่ะ
จ้าวัดกับมัน จ้าไปบนจ้า
ไปละ
ไอ้หมาโคตรแรงอ่ะกูต่อยมันไม่เข้าเลยอ่ะ
โชคดีเว้ย
จ้ามึงสู้ลิโป้ไหวปะโอ้ไม่น่าไหวไว้ครับออกแทง
สวยดูของมันเลย ไม่ออฟเพน
สวยมังกรได้ป่ะเพื่อนเอาออบเจกต์ให้เพื่อนหน่อยเสริมความแข็งแกร่ง
ทีมนี้ไม่เอาทีมนี้ไม่ต้องเอาทีมนี้ไม่ต้องเอาเลย
หมาแม่งโคตรแรงเลยนี่ขนาด nerf แล้วเนี่ย
มันก็แพ้แล้ว
ถ้ากูเอาของได้นะไม่งั้นแบบกูช่วยมึงได้แล้วกูพูดจริงๆ
ไม่เป็นไรเพื่อน
เออมันเสียเยอะเลยนะ
มึงไปโหลดเกมลบโหลดเกมใหม่
เออ ไอเทลอยู่พรุ่งนี้จ้าจ้าจ้า จ้า
แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง กูอยู่ หายละ หายละฆ่ายังอ่ะเอาได้ยังอ่ะฆ่าได้ยังอ่ะ
ตาย
แม่งจะรู้ว่าต้องเข้า
จ้าจ้า
มา
มา ระวังระวังระวัง
โอ้ยอีลินเคลียร์กลางสูงจัดดูดิ
กูตายเอ้ย
ไปทำอะไรตรงนั้นนะ
กูดึงเวลาให้เพื่อนกูดึงเวลาให้มันเสียเวลากูเยอะมากเพื่อน
สวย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 ได้กลางได้กลางได้
เออมาได้สองป้อมอ่ะ
ว้าวโหโคตรคุ้มอ่ะ
กูรู้ละกูรู้แผนแล้วแบบถ้ากูเอาของไม่ได้กูต้องเล่นแบบนี้ไว้มีประโยชน์อยู่เอ้ยจ้าลำจ้าลำ ลำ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 เออเอาดิ
เหมือนกูเสิร์ฟมันอะมันแค่ต้องกินอะแค่อ้าปากอะกูเคี้ยวให้แล้วอะ
ลิกเตอร์เอาดิลิกเตอร์
เรื่องมันไม่ทำอะไรทั้งนั้นอะ
มันเดินวนอะไรของมันนะดูมันเดิน
ไม่รู้กูว่ามัน hyper อะไรสักอย่าง
มากูเปิด map ให้เพื่อนกูเปิด map ให้เพื่อน
สวยสวย
เอ้ยเรา space ได้เว้ยเพื่อนอย่างเงี้ยเอา dark ได้มังกรก็ได้เพื่อน
เอาเลยเอาเลย
เฮ้ย
มาออกเคียวนะไม่วะ ดูอินเจ็บ
กูล็อกหลอดมันอยู่กูล็อกหลอดมันอยู่กูล็อกหลอดมันอยู่ เฮ้ย
ไปมาวืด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 
เอ้ยเอ้ยเพื่อนไหววะ
กดดาบ เผื่อ
อุ้ย ดิโป้มา บอสแมป
กดดาบแล้ว ตอนนั้นกูกดดาบแล้วนะน่ะ อีวิกเตอร์โคตรอ่อนเลยตาย ไอ้วาออกของดิ
กูก็ต้องของไม่ได้จริงๆเพื่อน
อะไรวะ
กูต้องดึงสเปซให้เพื่อนหน่อย
มึงรอฆ่าเลย โอ้ยไอ้เหี้ยไม่มีของอีกไม่มี damage อีก
ได้อยู่กูพอเก็บตกได้อยู่เพื่อน
โอเคโอเค มึงรอเก็บตกเทลเลย
ได้กูน่าได้ประมาณ 40% อะถ้ากูใส่ทุกอย่าง เทลจาเยอะมากจาเยอะมากจาเทล มันเปิดแมปจา
สวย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 ถอยถอย
เทลเอ้ยเทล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 จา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 มาได้ปะจามาได้ปะจากูเข้ามามึง
ตาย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 สวยสวย มากูจะไปหลอย
จาปะบอจา
กูไปหลอยกูไปหลอย
กูสโลให้กูสโลให้
เร็วกูเร็วมากไอ้ว้าปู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 
ปูอะไรกูโดนไล่หัวอยู่เพื่อน จาจาจากูดึงไอ้นี่ให้จา
จับจับจับมึงดูดิดูปูดิ
จาจากูมาจากูสตาร์ทให้กูสตาร์ทให้กูเอ็กคิวกูเอ็กคิว
สวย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 ได้ได้ได้ฟรีได้ฟรีได้ฟรี
อาจารย์ตัวเดียวนะเว้ยถ้าเราชนะไอ้ตัวนี้คือแบบเราชนะมัน
ว่ากู จะชนะได้ไง
จ้า จ้า
เพื่อน
สวยสวยสวยกูตีกลางกูตีกลางเพื่อน
ตีกลางไปตีกลางไปตีกลางไป
โยกมันโยกมันเพื่อนโยกมันโยกมัน
สวยสวยลิปโป้หัวโยกลิปโป้หัวโยกไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไปเอา
จ้าไม่ไหววะตีดักทันเหรอวะ
ทัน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 ตีแล้วทัน
ทันเหรอวะ
ทันเหลือเหลือเลย
กลับบ้านมาแล้วกูไม่ไหวแล้ว ดิโป้มาจ้า
ไปมาก มึงเนี่ยระหว่างที่มึงกลับบ้านมึงไอ้นี่ไประหว่างมึงออกเกมรีใหม่
เอ้ยลิปโป้มันจะเข้าด้วยจ้า
ดีแล้ว
จ้าสวย
รัด
ก็เกิดไอ้ลิปโป้ตายเราชนะได้สวยจ้า
ดูมึงว่าไง
เราก็เลยชนะ
เราชนะอยู่แล้ว อันนี้มึงตื่นเต้นเหรอเนี่ยกูไม่รู้สึกเลยนะว่าเราจะแพ้
ไอ้เหี้ยขนาดกูบักเอาของนะเนี่ยไม่ขนาดเกมไม่ค่อยจะดีแล้วเนี่ยกูยังเอ้ยลิกเตอร์จะตายนะเว้ย
ทำไมมันออกของไม่ได้วะ
จ้าเทลมึงเห็นเทลปะ
เห็นมันมีฟิกนะ
เดี๋ยวกูเปิด map ให้มึงเว้ยเฮ้ยสวยเพื่อนเราได้มาจ้า
สวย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 ป้อม
เอาเลยเว้ย เดี๋ยวกูหาเทลให้
มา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 
เดี๋ยวกูอ้อมจากบนเพื่อน
มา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 
สวยจ้า
กดดาบกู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 กดดาบสวย
กูได้เพื่อนกูได้ กูต่อย
ทอด
สวย
กลางแตกกลางแตกจบจบสามทางจบจบจบ
เอาเว้ยมาดิ ไม่เอาของกันชนะได้เว้ย
ฮะ
ขนาดบักเอาของนะเนี่ยกูตีป้อมเพื่อนกูตีป้อมกูตีป้อมกูตีป้อม
บักของ อะไรสัตว์ มึงอัดคลิปไอ้มึงอัดคลิปไอ้เออ
ป้อม
มึงอัดคลิปใช่ไหม ไอ้กูจะเล่นเกม relax ชิวๆของกูไม่ได้แม่งต้องเข้ามาอัดคลิป
กูไม่ได้อัดคลิปกูกดเอาของแล้วจริงๆแล้วแบบมันกดออกไม่ได้
เยอะแปลกๆ กูรู้แล้วทำไมแม่งพูดเยอะกว่าปกติกูต้องมาปวดหัวกับพวกติงตองเนี่ย
ถ้ากูอัดคลิปนะมึงอมขี้เอาบ้วนใส่หน้ากูเลย
โอ้มันแปลก
อาจารย์กูแบบฆ่าคนเยอะอ่ะกูฆ่า9 ตัวเพื่อนดูดิ
เออว่ะเนี่ยขนาดมึงไม่มีของก็ได้อยู่
มึงดูดิขนาดกูไม่มีของอะไอ้เหี้ย
ได้อยู่อ่ะถือว่ามึงเป็น assassin ที่ดี
มึงว่าถ้ากูเอาของกูไม่ MVP แล้ววะฮะ
มึงสามารถปิดชีวิตคนด้วยก้อนหินได้
เกมมันไม่ค่อยดีป่ะเดี๋ยวนะ
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้แบบกูกดเอาของรัวๆแล้วแบบมันกดออกไม่ได้
นี่หรือเปล่าตอนที่มึงไปแกล้งไอ้โต้อ่ะมึงไปปรับอะไรเปล่าวะ
ไม่ได้ปรับเลยเพื่อนกูก็แบบปกติเลย
ไม่ใช่หรอก ไม่ใช่แล้ว
ใช่จริงๆไอ้เหี้ยกูเป็นเพื่อนมึงมากี่ปีกูจะโกหกมึงได้เหรอวะเพื่อน
อีตอแหล
ไม่รู้อ่ะแต่มึงอ่ะแปลกๆละมีพิรุธไปเลยปะกูกดคนเดียวละ
ไปไหนเอ้า
ไม่รู้ไอ้เหี้ยแปลกๆไม่รู้ไอ้แปลกจัด
กดด้วย กูไม่ได้ทำอะไร
มึงหยุดความคิดมึงหยุดความคิดไว้ตรงนั้นเลยหยุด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 ก่อนเลย
อะไร
หยุดเลย
เล่นด้วยมาจ้าห้องเลย
ต้องดีแล้ว
สวย ไปก่อนเลยเพื่อนกูเล่นด้วย
ไอ้เหี้ยกดเลยสัตว์ใครจะเล่นไอ้เหี้ยไม่ออกของไอ้สัตว์
เอ้า <laughs> กูเล่นเอ้า แล้วมันออกดิสเอ้าอย่างนี้ผมก็อยู่คนเดียวดิครับโอ้ไม่มีใครเล่นกับผมเลยอ่ะผมเล่นผมก็สาจะแบบพาเพื่อนชนะเนี่ยไม่แบบไม่มีใครเล่นกับผมเลยอ่ะ เดี๋ยวจะอ่านทอดทิ้งผมเลยครับเพื่อนๆไม่มีใครอยากเล่นกับผมเลยอ่ะ โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเสียใจบ๊ายบาย